สวัสดีครับ กับผม นายแทนธรรม บานเย็น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสาม เลขที่สามครับ สอนคนเก่ง การสอนให้คนเก่งนี้ ถ้าดูเฉพาะบางแง่บางมุม อาจเห็นว่าดี ว่าสอดคล้องต้องกับสมัยเร่งรัดพัฒนา แต่ถ้ามองให้ถี่ถ้วนรอบด้านแล้ว จะเห็นว่าการมุ่งสอนคนให้เก่ง เป็นเกณฑ์อาจทำให้เกิดจุดบกพร่องต่างๆขึ้นในตัวบุคคลได้ไม่น้อย ที่สำคัญก็มี ข้อหนึ่ง บกพร่องในความคิดพิจารณาที่รอบคอบ และกว้างไกล เพราะใจร้อน เร่งจะทำการให้สำเร็จโดยเร็ว เป็นเหตุให้การงานผิดพลาด ขัดข้อง ล้มเหลว ข้อสอง บกพร่องในความนับถือและเกรงใจผู้อื่น เพราะถือว่าตนเป็นเลิศ เป็นเหตุให้เย่อหยิ่งมองข้ามความสำคัญของบุคคลอื่น และมักก่อความและมักก่อความขัดแย้ง ทำลายไมตรีจิตมิตรภาพ ตลอดจนความสามัคคีระหว่างกัน ข้อสาม บกพร่องในความมัธยัสถ์ พอเหมาะพอดีในการกระทำทั้งปวง เพราะมุ่งหน้าแต่จะทำตัวให้เด่นให้ก้าวหน้า เป็นเหตุให้เห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบ ข้อสี่ บกพร่องในจริยธรรมและความรู้จักผิดชอบชั่วดี เพราะมุ่งแต่จะแสวงหาประโยชน์เฉพาะตัวให้เพิ่มพูนขึ้น เป็นเหตุให้ทำความผิดและความชั่ว ทุจริตได้โดยไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือน ลักษณะของคนน่ารัก ลักษณะคนดีที่น่ารัก มิใช่จักต้องสวยรวยยิ่งใหญ่ หรือตำแหน่งสูงเด่นจนเห็นไกล แต่ขอให้เพียงมีสี่ประการ หนึ่งคือไม่อวดดีว่ามีเด่น อาจปิดเร้นความยิ่งใหญ่ไม่กล่าวขาน สองไม่พูดมากจนคนรำคาญ ไม่พูดพาลพูดออกไปนอกทาง สามอ่อนน้อมถ่อมตนคนเห็นค่า มีสัมมาคารวะไม่กระด้าง สี่รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวพลาง ไม่คัดง้างรู้วิธีประนีประนอม ทั้งสี่ข้ออยู่ที่ไหนใครก็รัก อยากรู้จักอยากเป็นมิตรสนิทถนอม ดังมารีสีสวยรวยกลิ่นน้อม แต่ต้องพร้อมทำทุกสิ่งอย่างจริงใจ ขอขอบคุณครับ